4. โยธาชีววรรค หมวดว่าด้วยนักรบอาชีพ 1. โยธาชีวสูตร ว่าด้วยองค์ประกอบของนักรบ นักรบอาชีพประกอบด้วยองค์สามประการ ย่อมคู่ควรแก่พระราชา เหมาะแก่พระราชา ถึงการนับว่าเป็นราชองครักษ์โดยแท้ องค์สามประการอะไรบ้างคือ นักรบอาชีพในโลกนี้ 1. ยิงลูกศรได้ไกล 2. ยิงไม่พลาด 3. ทำลายกายขนาดใหญ่ได้ นักรบอาชีพประกอบด้วยองค์สามประการนี้ ย่อมคู่ควรแก่พระราชา เหมาะแก่พระราชา ถึงการนับว่าเป็นราชองครักษ์โดยแท้ฉันใด ภิกษุประกอบด้วยองค์สามประการก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมเป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย ละถึงเป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก องค์สามประการอะไรบ้างคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. ยิงลูกศรได้ไกล 2. ยิงไม่พลาด 3. ทำลายกายขนาดใหญ่ได้ ภิกษุยิงลูกศรได้ไกลเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาเห็นรูปอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน ภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต ไกลหรือใกล้ก็ตาม อย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่ได้เป็นนั่น นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา พิจารณาเห็นเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน ภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต ไกลหรือใกล้ก็ตาม อย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา พิจารณาเห็นสัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน ภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต ไกลหรือใกล้ก็ตาม อย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา พิจารณาเห็นสังขารอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน ภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต ไกลหรือใกล้ก็ตาม อย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา พิจารณาเห็นวิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริง ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน ภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียดเลวหรือปราณีตไกลหรือใกล้ก็ตามอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ภิกษุชื่อว่ายิงลูกศรได้ไกลเป็นอย่างนี้แล ภิกษุยิงลูกศรไม่พลาดเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้รู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยเหตุเกิดทุกข์ นี้ทุกขนิโรธความดับทุกข์นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ภิกษุชื่อว่ายิงลูกศรไม่พลาดเป็นอย่างนี้แล ภิกษุทำลายกายขนาดใหญ่ได้เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ทำลายกองอวิชชาใหญ่ได้ ภิกษุชื่อว่าทำลายกายขนาดใหญ่ได้เป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลายภิกษุประกอบด้วยองค์สามประการนี้แลเป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย ละถึงเป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก โยธาชีวสูตรที่หนึ่งจบ 2. ปริสาสูตรว่าด้วยบริษัท ภิกษุทั้งหลายบริษัทสามจำพวกนี้ บริษัทสามจำพวกไหนบ้างคือ 1. บริษัทที่แนะนำยาก 2. บริษัทที่แนะนำง่าย 3. บริษัทที่แนะนำแต่พอประมาณก็รู้ได้ ภิกษุทั้งหลายบริษัทสามจำพวกนี้แล ปริสาสูตรที่สองจบ 3. มิตตสูตร ว่าด้วยองค์ประกอบของมิตรแท้ ภิกษุทั้งหลาย มิตรผู้ประกอบด้วยองค์สามประการควรคบหาได้ องค์สามประการอะไรบ้างคือ 1. ให้สิ่งที่ให้ได้ยาก 2. ช่วยทำสิ่งที่ทำได้ยาก 3. อดทนต่อสิ่งที่ทนได้ยาก ภิกษุทั้งหลาย มิตรผู้ประกอบด้วยองค์สามประการนี้แลควรคบหาได้ มิตตสูตรที่สามจบ 4. อุปาทาสูตร ว่าด้วยความเกิดขึ้นแห่งพระตถาคต ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเกิดขึ้นก็ตามไม่เกิดขึ้นก็ตามธาตุนั้นคือความตั้งอยู่ตามธรรมดาความเป็นไปตามธรรมดาก็คงตั้งอยู่อย่างนั้น ตถาคตรู้บรรลุธาตุนั้นว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง ครั้นรู้บรรลุแล้วจึงบอกแสดงบัญญัติกำหนดเปิดเผยจำแนกทำให้ง่ายว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง ตถาคตเกิดขึ้นก็ตามไม่เกิดขึ้นก็ตามธาตุนั้นคือความตั้งอยู่ตามธรรมดาความเป็นไปตามธรรมดาก็คงตั้งอยู่อย่างนั้น ตถาคตรู้บรรลุธาตุนั้นว่าสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ครั้นรู้บรรลุแล้วจึงบอกแสดงบัญญัติกำหนดเปิดเผยจำแนกทำให้ง่ายว่า สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ตถาคตเกิดขึ้นก็ตามไม่เกิดขึ้นก็ตามธาตุนั้นคือความตั้งอยู่ตามธรรมดาความเป็นไปตามธรรมดาก็คงตั้งอยู่อย่างนั้น ตถาคตรู้บรรลุธาตุนั้นว่า ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา ครั้นรู้บรรลุแล้วจึงบอกแสดงบัญญัติกำหนดเปิดเผยจำแนกทำให้ง่ายว่า ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา อุปาทาสูตรที่สี่จบ 5. เกสกัมพลสูตร ว่าด้วย วาทะของมัคคลิเปรียบเหมือนผ้ากัมพลทอด้วยผมคน ภิกษุทั้งหลาย ผ้ากัมพลทอด้วยผมคนบัณฑิตเรียกว่าเลวกว่าผ้าที่ช่างหูกทอแล้วทุกชนิด ผ้ากัมพลทอด้วยผมคนในฤดูหนาวก็เย็น ในฤดูร้อนก็ร้อนสีไม่สวยมีกลิ่นเหม็นเนื้อผ้าไม่อ่อนนุ่มแม้ฉันใด วาทะของเจ้าลัทธิชื่อมัคคลิก็ฉันนั้นเหมือนกันบัณฑิตกล่าวว่าเลวกว่าวาทะของสมณะทุกจำพวก มัคคลิเป็นโมฆบุรุษคนไร้ค่ามีวาทะอย่างนี้มีทิฏฐิอย่างนี้ว่า กรรมไม่มีกิริยาไม่มีความเพียรไม่มี ตลอดอดีตกาลอันยาวนานแม้พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสเรื่องกรรมตรัสเรื่องกิริยาและตรัสเรื่องความเพียร โมฆบุรุษชื่อมัคคลิกลับคัดค้านพระผู้มีพระภาคแม้เหล่านั้นว่า กรรมไม่มีกิริยาไม่มีความเพียรไม่มี แม้พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จักมีในอนาคตกาลก็จะตรัสเรื่องกรรมตรัสเรื่องกิริยาและตรัสเรื่องความเพียร โมฆบุรุษชื่อมัคคลิกลับคัดค้านพระผู้มีพระภาคแม้เหล่านั้นว่า กรรมไม่มีกิริยาไม่มีความเพียรไม่มี แม้เราที่เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในปัจจุบันก็ยังกล่าวเรื่องกรรมกล่าวเรื่องกริยากล่าวเรื่องความเพียร โมฆบุรุษชื่อมัคคลิก็คัดค้านแม้เราว่ากรรมไม่มีกิริยาไม่มีความเพียรไม่มี ภิกษุทั้งหลายโมฆบุรุษชื่อมัคคลิเป็นเหมือนไซดักมนุษย์เกิดขึ้นมาในโลกเพื่อไม่เกื้อกูลเพื่อทุกข์เพื่อความฉิบหายเพื่อความพินาศของสัตว์เป็นจำนวนมาก เปรียบเหมือนบุคคลพึงวางไซดักปลาไว้ที่ปากอ่าวเพื่อไม่เกื้อกูลเพื่อทุกข์เพื่อความฉิบหายเพื่อความพินาศของปลาเป็นจำนวนมาก เกสกัมพลสูตรที่5จบ 6. สัมปทาสูตร ว่าด้วยสัมปทา ภิกษุทั้งหลายสัมปทาสามประการนี้ สัมปทาสามประการอะไรบ้างคือ 1. ศรัทธาสัมปทาความถึงพร้อมด้วยศรัทธา 2. ศีลสัมปทาความถึงพร้อมด้วยศีล 3. ปัญญาสัมปทาความถึงพร้อมด้วยปัญญา ภิกษุทั้งหลายสัมปทาสามประการนี้แล สัมปทาสูตรที่6จบ 7. วุฒิสูตรว่าด้วยวุฒิ ภิกษุทั้งหลายวุฒิสามประการนี้ วุฒิสามประการอะไรบ้างคือ 1. สัทธาวุฒิความเจริญด้วยศรัทธา 2. ศีลวุฒิความเจริญด้วยศีล 3. ปัญญาวุฒิความเจริญด้วยปัญญา ภิกษุทั้งหลายวุฒิสามประการนี้แล วุฒิสูตรที่7จบ 8. อัสสขลุงกสูตรว่าด้วยม้ากระจอกและคนกระจอก ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงม้ากระจอกสามจำพวกและคนกระจอกสามจำพวก เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ม้ากระจอกสามจำพวกไหนบ้างคือ 1. ม้ากระจอกบางตัวในโลกนี้สมบูรณ์ด้วยกำลังวิ่งแต่ไม่สมบูรณ์ด้วยสีสันไม่สมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่ 2. ม้ากระจอกบางตัวในโลกนี้สมบูรณ์ด้วยกำลังวิ่งและสมบูรณ์ด้วยสีสันแต่ไม่สมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่ 3. ม้ากระจอกบางตัวในโลกนี้สมบูรณ์ด้วยกำลังวิ่งสมบูรณ์ด้วยสีสันและสมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่ ภิกษุทั้งหลายม้ากระจอกสามจำพวกนี้แล คนกระจอกสามจำพวกไหนบ้างคือ 1. คนกระจอกบางคนในโลกนี้สมบูรณ์ด้วยเชาแต่ไม่สมบูรณ์ด้วยวรรณะ ไม่สมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่ 2. คนกระจอกบางคนในโลกนี้สมบูรณ์ด้วยเชาและสมบูรณ์ด้วยวรรณะแต่ไม่สมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่ 3. คนกระจอกบางคนในโลกนี้สมบูรณ์ด้วยเชาสมบูรณ์ด้วยวรรณะและสมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่ คนกระจอกสมบูรณ์ด้วยเชาแต่ไม่สมบูรณ์ด้วยวรรณะไม่สมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้รู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ ละถึงนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เรากล่าวว่านี้เป็นชาวของเขา แต่เขาถูกถามปัญหาในอภิธรรมและอภิวินัยก็จนปัญญาตอบไม่ได้ เรากล่าวว่านี้ไม่ใช่วรรณะของเขา และเขาไม่ได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะกิลานปัจจัยเภสัชบริขาร เรากล่าวว่านี้ไม่ใช่ความสูงและความใหญ่ของเขา ภิกษุทั้งหลายคนกระจอกสมบูรณ์ด้วยเชาแต่ไม่สมบูรณ์ด้วยวรรณะไม่สมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่เป็นอย่างนี้แล คนกระจอกสมบูรณ์ด้วยเชาและสมบูรณ์ด้วยวรรณะแต่ไม่สมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้รู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ ละถึงนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เรากล่าวว่านี้เป็นชาวของเขา และเขาถูกถามปัญหาในอภิธรรมและอภิวินัยก็ตอบได้ไม่จนปัญญา เรากล่าวว่านี้เป็นวรรณะของเขา แต่เขาไม่ได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิลานปัจจัยเภสัชบริขาร เรากล่าวว่านี้ไม่ใช่ความสูงและความใหญ่ของเขา ภิกษุทั้งหลายคนกระจอกสมบูรณ์ด้วยเชาและสมบูรณ์ด้วยวรรณะแต่ไม่สมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่เป็นอย่างนี้แล คนกระจอกสมบูรณ์ด้วยเชาสมบูรณ์ด้วยวรรณะและสมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้รู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ ละถึง นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เขาถูกถามปัญหาในอภิธรรมและอภิวินัยก็ตอบได้ไม่จนปัญญา เรากล่าวว่านี้เป็นชาวของเขา และเขาได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิลานปัจจัยเภสัชบริขาร เรากล่าวว่านี้เป็นความสูงและความใหญ่ของเขา ภิกษุทั้งหลายคนกระจอกสมบูรณ์ด้วยเชาสมบูรณ์ด้วยวรรณะและสมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่เป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลายคนกระจอกสามจำพวกนี้แล อัสสคลุงกสูตรที่8จบ 9. อัสสสัทสสูตร ว่าด้วยม้าดีและคนดี เราจะแสดงม้าดีสามจำพวกและคนดีสามจำพวก เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ม้าดีสามจำพวกไหนบ้างคือ 1. ม้าดีบางตัวในโลกนี้สมบูรณ์ด้วยกำลังวิ่งแต่ไม่สมบูรณ์ด้วยสีสันไม่สมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่ 2. ม้าดีบางตัวในโลกนี้สมบูรณ์ด้วยกำลังวิ่งและสมบูรณ์ด้วยสีสันแต่ไม่สมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่ 3. ม้าดีบางตัวในโลกนี้สมบูรณ์ด้วยกำลังวิ่งสมบูรณ์ด้วยสีสันและสมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่ ภิกษุทั้งหลายม้าดีสามจำพวกนี้แล คนดีสามจำพวกไหนบ้างคือ 1. คนดีบางคนในโลกนี้สมบูรณ์ด้วยเชาแต่ไม่สมบูรณ์ด้วยวรรณะ ไม่สมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่ 2. คนดีบางคนในโลกนี้สมบูรณ์ด้วยเชาและสมบูรณ์ด้วยวรรณะแต่ไม่สมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่ 3. คนดีบางคนในโลกนี้สมบูรณ์ด้วยเชาสมบูรณ์ด้วยวรรณะและสมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่ คนดีสมบูรณ์ด้วยเชาแต่ไม่สมบูรณ์ด้วยวรรณะไม่สมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไป จักเป็นโอปปาติกะ ปรินิพพานในภพนั้นไม่หวนกลับมาจากโลกนั้นแน่นอน เรากล่าวว่านี้เป็นชาวของเขา แต่เขาถูกถามปัญหาในอภิธรรมและอภิวินัยก็จนปัญญาตอบไม่ได้ เรากล่าวว่านี้ไม่ใช่วรรณะของเขา และเขาไม่ได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะคีลานปัจจัยเภสัชบริขาร เรากล่าวว่านี้ไม่ใช่ความสูงและความใหญ่ของเขา ภิกษุทั้งหลายคนดีสมบูรณ์ด้วยเชาแต่ไม่สมบูรณ์ด้วยวรรณะไม่สมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่เป็นอย่างนี้แล คนดีสมบูรณ์ด้วยเชาและสมบูรณ์ด้วยวรรณะแต่ไม่สมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไป จักเป็นโอปปาติกะปรินิพพานในภพนั้นไม่หวนกลับมาจากโลกนั้นแน่นอน เรากล่าวว่านี้เป็นชาวของเขา และเขาถูกถามปัญหาในอภิธรรมและอภิวินัยก็ตอบได้ไม่จนปัญญา เรากล่าวว่านี้เป็นวรรณะของเขา แต่เขาไม่ได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิลานปัจจัยเภสัชบริขาร เรากล่าวว่านี้ไม่ใช่ความสูงและความใหญ่ของเขา ภิกษุทั้งหลายคนดีสมบูรณ์ด้วยชาวและสมบูรณ์ด้วยวรรณะแต่ไม่สมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่เป็นอย่างนี้แล คนดีสมบูรณ์ด้วยชาวสมบูรณ์ด้วยวรรณะและสมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไป จักเป็นโอปปาติกะ ปรินิพพานในภพนั้นไม่หวนกลับมาจากโลกนั้นแน่นอน เรากล่าวว่านี้เป็นชาวของเขา เขาถูกถามปัญหาในอภิธรรมและอภิวินัยก็ตอบได้ไม่จนปัญญา เรากล่าวว่านี้เป็นวรรณะของเขา และเขาได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิลานปัจจัยเภสัชบริขาร เรากล่าวว่านี้เป็นความสูงและความใหญ่ของเขา ภิกษุทั้งหลาย คนดีสมบูรณ์ด้วยชาวสมบูรณ์ด้วยวรรณะและสมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่เป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลายคนดีสามจำพวกนี้แล อัสสะสัทธัสสะสูตรที่9จบ 10. อัสสาชานิยสูตร ว่าด้วยม้าอาชาในและบุรุษอาชาใน ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงม้าอาชาในพันดีสามจำพวก และบุรุษอาชาในผู้เจริญสามจำพวกเธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้วพระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ม้าอาชาในพันดีสามจำพวกไหนบ้างคือ 1. ม้าอาชาในพันดีบางตัวในโลกนี้ ละถึง 3. ม้าอาชาในพันดีบางตัวในโลกนี้สมบูรณ์ด้วยกำลังวิ่งสมบูรณ์ด้วยสีสันและสมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่ ภิกษุทั้งหลายม้าอาชาในพันดีสามจำพวกนี้แล บุรุษอาชาในผู้เจริญสามจำพวกไหนบ้างคือ 1. บุรุษอาชาในผู้เจริญบางคนในโลกนี้ ละถึง 3. บุรุษอาชาในผู้เจริญบางคนในโลกนี้สมบูรณ์ด้วยชาวสมบูรณ์ด้วยวรรณะและสมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่ ละถึง บุรุษอาชาในผู้เจริญสมบูรณ์ด้วยชาวสมบูรณ์ด้วยวรรณะและสมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะเพราะอาสวะสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน เรากล่าวว่านี้เป็นชาวของเขา เขาถูกถามปัญหาในอภิธรรมและอภิวินัยก็ตอบได้ไม่จนปัญญา เรากล่าวว่านี้เป็นวรรณะของเขา เขาได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิลานปัจจัยเภสัชบริขาร เรากล่าวว่านี้เป็นความสูงและความใหญ่ของเขา ภิกษุทั้งหลายบุรุษอาชาในผู้เจริญสมบูรณ์ด้วยชาวสมบูรณ์ด้วยวรรณะและสมบูรณ์ด้วยความสูงและความใหญ่เป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลายบุรุษอาชาในผู้เจริญสามจำพวกนี้แล อัสสาชานิยสูตรที่10จบ 11 ปฐมโมรนิวาปสูตร ว่าด้วยอารามปริพาชกชื่อโมรนิวาปะสูตรที่หนึ่ง สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณปริพาชการาม ชื่อโมรนิวาปะเขครุงราชคฤห์ณที่นั้นพระผู้มีพระภาคได้รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมสามประการย่อมมีความสำเร็จสูงสุดมีความเกษมสูงสุด ประพฤติพรหมจรรย์ลุล่วงถึงที่สุด และถึงที่สุดแห่งที่สุด ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ธรรมสามประการอะไรบ้างคือ 1. ศีลขันธ์กองศีลที่เป็นของพระอเสขะ 2. สมาธิขันธ์กองสมาธิที่เป็นของพระอเสขะ 3. ปัญญาขันธ์กองปัญญาที่เป็นของพระอเสขะ ภิกษุประกอบด้วยธรรมสามประการนี้แลย่อมมีความสำเร็จสูงสุดมีความเกษมสูงสุดประพฤติพรหมจรรย์ลุล่วงถึงที่สุด และถึงที่สุดแห่งที่สุดประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ปฐมโมรนิวาปสูตรที่11จบ 12. ทุติยโมรนิวาปสูตร ว่าด้วยอารามปริพาชกชื่อโมรนิวาปะสูตรที่สอง ภิกษุทั้งหลายภิกษุประกอบด้วยธรรมสามประการย่อมมีความสำเร็จสูงสุดมีความเกษมสูงสุดประพฤติพรหมจรรย์ลุล่วงถึงที่สุด และถึงที่สุดแห่งที่สุด ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ธรรมสามประการอะไรบ้างคือ 1. อิทธิปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์คือฤทธิ์ 2. อาเทศนาปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์คือการทายใจ 3. อนุสาสนีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์คืออนุสาสนี ภิกษุประกอบด้วยธรรมสามประการนี้แล ย่อมมีความสำเร็จสูงสุด มีความเกษมสูงสุด ประพฤติพรหมจรรย์ลุล่วงถึงที่สุด และถึงที่สุดแห่งที่สุด ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ทุติยโมระนิวาปสูตรที่12จบ 13. ตติยโมระนิวาปสูตร ว่าด้วย อารามปริพาชกชื่อโมรนิวาปะ สูตรที่3ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมสามประการย่อมมีความสำเร็จสูงสุด มีความเกษมสูงสุด ประพฤติพรหมจรรย์ลุล่วงถึงที่สุด และถึงที่สุดแห่งที่สุด ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ธรรมสามประการอะไรบ้างคือ 1. สัมมาทิฏฐิเห็นชอบ 2. สัมมาญาณะรู้ชอบ 3. สัมมาวิมุตติหลุดพ้นชอบ ภิกษุประกอบด้วยธรรมสามประการนี้แล ย่อมมีความสำเร็จสูงสุด มีความเกษมสูงสุด ประพฤติพรหมจรรย์ลุล่วงถึงที่สุด และถึงที่สุดแห่งที่สุด ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ตติยโมระนิวาปสูตรที่13จบ โยธาชีววรรคที่4จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. โยธาชีวสูตร 2. ปริสาสูตร 3. มิตตสูตร 4. อุปาทาสูตร 5. เกสกัมพลสูตร 6. สัมปทาสูตร 7. วุฒิสูตร 8. อัสสขลุงกสูตร 9. อัสสสทัสสสูตร 10. อัสสาชานิยสูตร 11. ปฐมโมรนิวาปสูตร 12. ทุติยโมรนิวาปสูตร 13. ตติยโมรนิวาปสูตร